สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตลาดนักเตะซัมเมอร์ช่วงแรก ปิดไปแล้วเมื่อคืนนี้นะครับแมนซิตี้ได้ของครบเลย หายันเชกีมานะครับทีจานี่ไรเดอร์สก็มา แถมได้ประตูสำรองบวกเพิ่มมาอีกคนหนึ่งด้วยนะ ซิตี้จะไปลุยบอลสโมสรโลกอย่างมั่นใจและหวังถึงแชมป์ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนเชลซีผิดหวังนะครับ เมื่อคืนนี้ยังซื้อเจมี่กิตเทนส์ไม่ได้ รอไปลุ้นต่อในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ ลิเวอร์พูลณจุดนี้พอจะพูดได้ว่าได้ฟลอเรนเวียส 90% นะ 90% ยังไม่เต็มร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่ายังไม่ได้เซ็นสัญญานะ ค่าตัวโอเคแล้วนะครับ เงื่อนไขในสัญญาส่วนใหญ่ยอมรับแล้ว เหลือคุยเรื่องออปชั่นจ่ายเพิ่มทีหลัง ซึ่งต้องเคลียร์กันให้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าดีลนี้เงินมันเยอะไงใช่ไหมต้องรอบคอบรัดกุมทั้งสองฝ่ายนะครับ เพราะว่าจะเป็นสถิติการซื้อขายนักเตะแพงที่สุดของพรีเมียร์ลีกนะ โอเคนะครับ ไปเริ่มกันจากเรื่องของแมนซิตี้กันก่อนนะซัมเมอร์นี้เพิ่งเริ่มต้นนะครับ แต่แค่เปิดตลาดรอบแรกซิตี้หวดตัวใหม่ไปแล้ว 4 คนนะ <laughs> มาก่อนใครก็คือไรอันเอตนูรีนะครับ เมื่อคืนนี้ได้เพิ่มอีก 3 คนหายันเชกีนะครับมาจากลียง 34 ล้านปอนด์ทีจานี่ไรเดอร์สมิดฟิลด์เอซีมิลาน 55 ล้านปอนด์ไรเดอร์สเนี่ยยังไม่มีรูปเปิดตัว ยังไม่ได้แถลงยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ แต่สื่อบอกว่าเซ็นแล้วแน่นอนนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับทีจานี่ไรเดอร์สอีกรายหนึ่งที่ได้มาก็คือประตูสำรองนะมาคัสเบตติเนลลี่นะครับ คนนี้อายุ 33 มาจากเชลซีนะ จะเข้ามาเป็นมือ 3 แทนสกอตต์คาร์สัน ในบรรดาตัวใหม่ของซิตี้นะครับ แน่นอนว่าฮายันเชกีถูกจับตามองมากที่สุดนะครับ คนมองว่าถ้าเข้ากันได้เนี่ยนะเชกีจะเป็นตัวที่มีอิทธิพลในเกมรุกมากที่สุด เชกีอายุเพิ่ง 21 นะครับ แต่ว่าพรสวรรค์สูงมากเลยนะ เล่นบอลข้ามรุ่นมาตลอดนะครับท่านผู้ชมครับ เล่นในชุด U17 ของลียงตั้งแต่อายุ 14 เขาบอกว่ารุ่นเดียวกันเนี่ยมันเล่นง่ายไปนะ ต้องข้ามรุ่นนะครับ <laughs> เชกีเนี่ยลงเล่นทีมชุดใหญ่ลียงนัดแรกอายุ 16 ปีกับ 102 วันนะครับ คือนัดแรกก็เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเลยนะ เธียรี่องรีตำนานลูกหนังฝรั่งเศสที่เคยเป็นโค้ชของเชกีในทีมชาติชุด U21 นะครับ บอกว่าเขาไม่เคยเห็นนักเตะคนไหนเลี้ยงบอลติดเท้าด้วยความเร็วเท่ากับคายันเชกี เชกีเนี่ยใช้เวลาทำความเข้าใจตัวเองนิดหน่อยนะครับ อันนี้คือองรีบอกนะครับ บอกใช้เวลาทำความเข้าใจตัวเองนิดหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ตีโจทย์แตกหมดแล้ว เชกีเก่งมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับนะพร้อมจะขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์เต็มตัว แต่มันยังมีประเด็นในเรื่องใจร้อนนะครับ ต้องระวังเรื่องหัวร้อนนิดหนึ่งนะ ในสนามเนี่ยเวลาโดนแซวโดนด่าเนี่ยชอบสวนคนดูนะครับ ตอนยิงประตูแมนยูในยูโรปาลีกที่ผ่านมาเนี่ยเขาโดนแฟนผีแซวนะ เชกีตอบโต้ด้วยการทำท่าเขย่าตุ้มแหนมโชว์นะครับแบบไม่สะทกสะท้านนะ เขย่าโชว์เลยตุ้มแหนมเนี่ย <laughs> ตอนเล่นให้ลียงช่วงหนึ่งเนี่ย ถูกโค้ชจับนั่งสำรอง เชกีก็โวยวายแล้วก็บอกเฮ้ยเก่งจริงส่งเขากลับไปเล่นทีมเยาวชนซะเลยเด้ นี่แหละคือมันใจร้อนนะครับ <laughs> วัยรุ่นอยู่ไงอายุแค่21นะ ฟาบิโอกรอสโซอดีตกุนซือลียงเนี่ยเคยพูดถึงเชกีเมื่อปี 2023 ว่าเชกีเนี่ยพรสวรรค์เหลือเฟือเลยนะครับแต่ยังต้องปรับเรื่องอื่นอีกหลายอย่าง เชกีก็พยายามปรับอยู่นะครับแล้วก็หวังว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยจะช่วยแนะนำเขาเพิ่มเติม เขาบอกว่าการย้ายมาซิตี้เนี่ยเหมือนความฝันเลยเป็นความก้าวหน้าในอาชีพนะครับเขามั่นใจว่าการร่วมงานกับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าจะช่วยพัฒนาให้เขาเก่งขึ้นกว่านี้แน่นอนนะ แมนซิตี้จะลงเตะนัดแรกบอลสโมสรโลกเจอกับวีดัตของโมร็อกโกนะครับ 18 มิถุนายน ดูเส้นทางแล้วเนี่ยเป็นไปได้นะครับที่ซิตี้อาจจะนะครับมีสิทธิ์ชิงกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะ <laughs> เราดูกันต่อไปนะครับ ส่วนเชลซีผิดหวังในวันปิดตลาดรอบแรก สิงห์เนี่ยพยายามจะซื้อเจมี่กิตเทนส์ จากดอร์ทมุนด์นะครับแต่ว่าโดนโกงราคานะครับดอร์ทมุนด์โกงสูงถึง42ล้านปอนด์ เชลซียื่นไป 29.5 ล้านนะครับไม่ได้ใกล้เคียงเลย กิตเทนส์อายุ 20 นะครับเป็นปีกทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน 21 ปีนะ ก็เก่งอยู่นะครับแต่มันไม่น่าแพงขนาดนั้นไงใช่ไหม ส่วนหนึ่งที่แพงก็คือดอร์ทมุนด์เนี่ย ได้ไปเล่นบอลสโมสรโลกด้วยเช่นเดียวกับเชลซีนะครับเพราะฉะนั้นเขาไม่อยากปล่อยเจมี่กิตเทนส์ในช่วงนี้นะครับจะเก็บไว้ใช้บอลสโมสรโลกก่อนนะหลังจากจบทัวร์นาเมนต์ หมดภารกิจแล้วเนี่ยก็น่าจะมาคุยกันต่ออีกทีหนึ่งเผลอๆค่าตัวถูกลงนะครับ <laughs> ลิเวอร์พูล เมื่อคืนนี้นะครับโดยชมครับมีข่าวมาว่าได้ฟลอเรียนเวียสอย่างไม่เป็นทางการ ถึงยังไม่เซ็นนะครับแต่ว่าตกลงด้วยวาจากับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเรียบร้อยแล้ว กูรูตลาดนักเตะนะครับฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยโพสต์ Here we go เลยนะ Here we go นะ คือพี่โรมาโน่เนี่ย ถ้าไม่ชัวร์แกไม่ Here we go นะครับ <laughs> อันนี้แสดงว่าเฮ้ยมั่นใจแล้วใช่ไหมอ่ะ โรมาโน่นี่บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยอมจ่าย126ล้านปอนด์รวมออปชั่นนะครับ เห็นชอบสัญญาในหลักการร่วมกันทั้งสองฝ่าย รอแค่ตรวจร่างกายกับเซ็นย้ายทีมอย่างเป็นทางการ อ่ะแฟนหงเห็นพี่ Here we go แล้วก็เฮเลยนะครับบอกอ้าว 100% แล้วสิ แต่ว่ายังนะครับท่านผู้ชมครับยังไม่ 100% นะ ตัวแทนของลิเวอร์พูลกับเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยออกมาบอกว่ามันยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ ทั้งสองทีมยังคุยกันต่อเรื่องออปชั่นที่จะจ่ายเพิ่มทีหลัง สื่อเยอรมันได้บอกว่าเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยจะได้แน่ๆประมาณสัก118ล้านปอนด์ ที่เหลือจะดูจากผลงานของเวียสในสนามนะครับเป็นโบนัสจ่ายเพิ่มแบบขั้นบันไดทีหลังอ่ะ ไอ้ตรงนี้แหละที่ต้องคุยกันเยอะหน่อยเพราะว่าเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยพยายามจะต่อรองให้ตัวเองได้ประโยชน์มากที่สุดซึ่งก็ธรรมดานะครับท่านผู้ชมครับมันก็ต้องหาจุด ที่ลงตัว พบกันครึ่งทางอะไรประมาณนี้นะครับนะยังต้องคุยกันต่อนะแต่ทุกฝ่ายมั่นใจว่าตกลงกันได้นะครับ คือถ้าผ่านขั้นตอนนี้ไปมันก็เรียบร้อยไงนะฟลอเรียนเวียสรอตรวจร่างกายอยู่นะครับนะ อีกนิดนึง <laughs> น่าจะเซ็นสัญญา 5 ปีกับลิเวอร์พูล ค่าตัวเวียสเนี่ยจะทำลายสถิติซื้อขายนักเตะแพงที่สุดของพรีเมียร์ลีกนะครับก่อนหน้านี้เชลซีเคยซื้อมอยเซสไคเซโดจากไบรตัน115ล้านปอนด์แต่ว่าดีลเวียสเนี่ยน่าจะทำลายนะครับ ในส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยังไม่ได้ใครเพิ่มนะครับแต่ว่าตั้งค่าตัวอเลฮันโดร การ์นาโชเรียบร้อยแล้วนะ ผีพร้อมขายการ์นาโชด้วยราคา70ล้านปอนด์70ล้านปอนด์นะครับมี5ทีมให้ความสนใจก็คือเชลซีแอสตันวิลล่านาโปลีแอตเลติโกมาดริดและไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะ ถ้าไปเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยการ์นาโชก็จะได้กลับไปร่วมงานกับเอริกเทนฮากอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตลาดนักเตะจะเปิดอีกทีนึงคือวันจันทร์หน้านะครับ16มิถุนายนระหว่างนี้เขาคุยกันต่อนะครับแต่ถ้าจะเซ็นจะเปิดตัวเนี่ยก็ต้องรอไปสัปดาห์หน้า โอเคเมื่อคืนนี้นะครับทีมชาติอังกฤษ ลงอุ่นเครื่องกับเซเนกัลที่สนามซิตี้กราวด์นะครับสนามของทีมฟอเรสต์นะ ปรากฏสิงโตคำรามไม่ออกนะครับโดนเผาเครื่อง แพ้คาบ้าน3-1นะ อังกฤษเกมนี้ส่งดีนเฮเดอร์สันเป็นประตูตัวจริงนะครับไปอีกสองข้างบุคโยซาก้าแอนโทนีกอร์ดอนนะแฮร์รี่เคนเล่นหน้าคู่กับเอเบริชิเอเซ่นะครับส่วนเซเนกัลนะมีหลายคนที่เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแนวรุก3ตัวนี่คือหมดเลยนะครับ มีอิลิมองเอนจายนะครับจากเอเวอร์ตันนิโคลัสแจ็กสันเชลซีและอิสมาอิลาซาจากคริสตัลพาเลสนะ เปิดมาแค่7นาทีอังกฤษขึ้นนำก่อนนะครับ อังกฤษนี่ไล่ press ไล่บีบพื้นที่สูงนะครับเอเบริชิเอเซ่แย่งบอลมาแล้วเปิดให้แอนโทนีกอร์ดอนยิงโดนประตูเอดูอาร์เมนดี้ปัดนะครับ เมนดี้ปัดแต่ไม่พ้นนะครับออกมาเข้าเท้าแฮร์รี่เคนนะเคนซ้ำตูมเดียวจ่อๆเข้าไปเลยนะครับ เป็นประตูที่73ในทีมชาติของเคนนะครับอังกฤษขึ้นนำก่อน 1-0 แล้วยังลุยต่อเนื่องนะครับแอนโทนีกอร์ดอนในเกือบยิงลูก2ได้นะครับเข้าชาร์จที่เสาไกลนะแต่ไม่เข้ากรอบนะครับบิดไม่เข้านะครับน่าเสียดายมากเลย นาที 40 เซเนกัลตีเสมอได้สำเร็จจากอิสมาอิลาซานะครับกองหน้าพาเลสเนี่ย ลูกนี้นิโคลัสแจ็กสันนะครับตวัดบอลกลับมาจาก สุดเส้นหลังเลยนะครับเปิดหักกลับมาได้นะครับแล้วซาก็เข้าฮอสตูมเดียวตุงตะข่ายนะ เสมอ1-1นะครึ่งแรกเท่ากันอยู่นะครับ ครึ่งหลังนาที 62 เซเนกัลแซงนำ 2-1 จากฮาบิบเดียร่านะครับลูกนี้อังกฤษยืนกันไม่ค่อยดีนะครับกองหลังเนี่ยคุมพื้นที่ไม่ดีนะครับรั่วนะเดียร่านี่หลุดทะลุทางขวาเลยแล้วก็ยิงลอดขาดีนเทนสันเข้าไปนะครับ 2-1 เซเนกัล อังกฤษโดนเข้าไปก็บุกแล้วครับลุยแหลก นาที 84 นึกว่าเสมอนะครับ จูดเบลลิงแฮมนี่ยิงจ่อๆเข้าไปแล้วนะครับแต่กรรมการไม่ให้นะ กรรมการบอกว่าลูกนี้ลีวายโควิลทำแฮนด์บอลก่อน คือบอลเนี่ยมันไปตก โดนแขนลีวายโควิลนะครับแล้วเด้งไปเข้าเท้าจูดยิงเข้านะครับกรรมการไปเช็คจอมอนิเตอร์แล้วบอกไม่ให้นะครับเป็นลูกแฮนด์บอล กรรมการเกมนี้เป็นผู้หญิงนะครับสเตฟานีฟรัปปานะครับชาวฝรั่งเศสฟรัปปาเก่งนะครับทุกผู้ชมครับเคยตัดสินบอลโลกมาแล้วตัดสินแชมเปี้ยนส์ลีกของผู้ชายมาแล้วด้วย ไปเถียงเธอไม่ได้นะครับนะฟรัปปาไม่ให้ประตูนะ อังกฤษตีเสมอไม่สำเร็จแถมเสียลูก3ด้วยนะครับช่วงทดเวลานาที 93 นะ เช็คซาบาลีนะครับ ยิงประตูปิดท้ายเซเนกัลบุกชนะอังกฤษ3-1 อังกฤษโดนเผาเครื่องคาบ้าน คนดูโห่เกลียวเลยนะครับนะ กุนซือโทมัสทูเคิลคุมทีมชาติอังกฤษแพ้เป็นนัดแรก ส่วนเซเนกัลสร้างประวัติศาสตร์นะครับเป็นทีมแอฟริกาทีมแรกที่เอาชนะ ทีมชาติอังกฤษได้สำเร็จ บอลโลก 2026 นะครับได้ทีมเข้ารอบสุดท้ายเพิ่มอีก 3 ทีมนะครับท่านผู้ชมครับ ล่าสุดก็มีออสเตรเลียมีบราซิลแล้วก็เอกวาดอร์นะ ออสเตรเลียเนี่ยเมื่อวานนี้บุกชนะซาอุดิอาระเบีย 2-1 นะครับได้ไปบอลโลกเป็นสมัยที่ 7 6 ครั้งหลังสุดออสเตรเลียเข้ารอบทุกครั้งนะครับ ส่วนบราซิลเมื่อเช้านี้เองนะครับเช้าเมืองไทยนี่แหละ <laughs> เอาชนะปารากวัยได้1-0ในรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ เวนิซิอุสจูเนียร์พังประตูชัยนะครับ กุนซือใหม่คาร์โลอันเชลอตติพาทีมแซมบ้าไปบอลโลกได้ตามเป้าหมายนะ ขณะที่เอกวาดอร์ก็เข้ารอบสุดท้ายนะครับเอกวาดอร์บุกไปเสมอเปรู0-0เข้ารอบเช่นเดียวกันนะครับ เท่ากับตอนนี้นะครับบอลโลก 2026 เนี่ยได้ทีมเข้ารอบแน่นอนแล้ว 13 ทีม ก็คือ 3 เจ้าภาพร่วมนะครับสหรัฐแคนาดาแล้วก็เม็กซิโก นอกจากนี้ก็มีอาร์เจนตินานะครับมีบราซิลมีเอกวาดอร์ นิวซีแลนด์นะครับออสเตรเลียอิหร่านญี่ปุ่นเกาหลีใต้อุซเบกิสถานและจอร์แดนนะครับ โอเคอันนี้ไปชัวร์ๆละ ส่วนทีมชาติไทยนะครับเมื่อวานนี้บุกไปแพ้เติร์กเมนิสถาน 3-1 นะครับในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกรอบ 3 กลุ่มดี ทีมไทยเราก็ตัวโอเคอยู่นะครับ เจชนาทิพย์ลงนะครับ เอกนิษฐ์ปัญญาสุภชัยใจเด็ดลงตัวจริงนะ เปิดขึ้นมาเราบุกก่อนเลยนะครับ โจมตีก่อนเลย น่าจะได้ตั้งแต่ 10 กว่าวินาทีแรก สุภชัยใจเด็ดนะครับ หลุดไปยิงปังติดเซฟประตูชาริเยฟของเติร์กเมนิสถานนะครับ ปรากฏ บอลที่ประตูเซฟออกมาเนี่ยไม่เป็นใจให้เรานะครับ ไปเข้าทางเติร์กเมนิสถานเขาสวนกลับเร็วทันทีนะครับ ทิ้งโด่งกลับมานะครับมิฮาอิลติตอฟกองหน้าตัวจี๊ดเนี่ยนะได้บอล แล้วเลี้ยงหลบชินภัทรลีออกกับเอเลียสดอเลาะนะครับ คู่เซนเตอร์เรา2คนเอาไม่อยู่นะครับติตอฟยิงปังเข้าไปเลยนะครับ จากประตูถึงประตู จากที่เราน่าจะได้ก่อนกลายเป็นเสียก่อน แล้วมันแค่ 35 วินาทีเองนะครับท่านผู้ชมครับ เติร์กเมนิสถานขึ้นนำ 1-0 ใน 35 วินาทีแรก อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ คือก็เสียดายคือเปิดขึ้นมาเนี่ยเราไปเล่นนอกบ้านใช่ไหมคือถ้าเล่นแบบรัดกุมครองบอลไว้ก่อนเนี่ยนะมันก็น่าจะโอเค แต่นี่คือไปแลกกับเขาแล้วก็พลาดเองนะครับท่านผู้ชมครับ โดนเร็วแบบนี้เติร์กเมนิสถานนี่คือ ยิ่งมั่นใจนะครับ เขายิ่งมั่นใจเนี่ย เติร์กเมนิสถานยังบุกต่อน่ากลัวนะครับนาทีที่ 12 ทีมไทยเกือบโดนเพิ่มนะครับเอเลียสดอลเลาะเนี่ยมงสกัดฟรีคิกเกือบเข้าประตูตัวเองนะ ทีมไทยเนี่ยโอเคหลังจากผ่าน 15 นาทีนะครับเกมเริ่มจะดีขึ้น นาทีที่ 16 เอกนิษฐ์ปัญญานะครับหลอกยิงอย่างสวยเลยแต่ประตูชาริเยฟปัดข้ามคานนะ นาที 35 เราตีเสมอได้สำเร็จนะครับสุภชัยใจเด็ดมงฟรีคิกจากวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเข้าไปสวยงามนะครับกลับมาเท่ากัน1-1นะ แต่หลังจากนั้นแค่ 2 นาทีเราเสียลูก 2 นะครับยาลาสซาปามัมเมดอฟพังประตูที่ 2 ให้เติร์กเมนิสถานหนีไปอีก 2-1 อุตส่าห์ไล่ตีเสมอได้นะครับแป๊บเดียวเป็นรองอีกครั้งหนึ่งนะครับครึ่งแรกทีมไทยโดนนำ 2-1 ครึ่งหลังเราส่งปรเมศอาจวิไลลงแทนเอกนิษฐ์ปัญญานะครับแต่มาโดนลูก 3 นาที 67 นะ ลูกนี้เมคานซาปารอฟนะครับแทงเข่าเข้าไปนะครับชาร์จลูกเตะมุมเข้าไปนะ 3-1 จบเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เติร์กเมนิสถานชนะทีมชาติไทย3-1ครับเขาเก็บ 6 คะแนนเต็มนะครับนำเป็นจ่าฝูงกลุ่มดี ส่วนทีมไทยอยู่ที่ 2 ครับมีอยู่ 3 แต้ม เอาแค่ที่ 1 ของกลุ่มเข้ารอบสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้น ที่เหลืออีก 4 นัดเนี่ยทีมไทยต้องชนะรวด โดยเฉพาะนัดสุดท้ายนะครับเราเจอกับเติร์กเมนิสถานในบ้านตัวเองนะครับไทยกับเติร์กเมนิสถานกลับมาเจอกันอีกทีก็คือเดือนมีนาคมปีหน้านะครับนะ รอลุ้นกันต่อไปนะครับ เมื่อคืนนี้เสียดายครับเกมรับเราเอาไม่อยู่นะครับตามความเร็วกองหน้าเติร์กเมนิสถานไม่ทันนะครับ โค้ชอิชิอิยอมรับว่าสนามหญ้าเทียมมีผลกับการเล่นของทีมไทยนะครับแต่ก็ยอมรับเช่นเดียวกันว่าเติร์กเมนิสถานเนี่ยเขาดีจริงนะครับ ใช้ตัวจากทีมเดียวกันลงเล่น 8-9 คนเนี่ยทำให้มีความเข้าใจในเกมสูงนะครับทีมเวิร์กเป๊ะเลย นะ แต่ทีมไทยจะสู้ต่อแน่นอนอย่าไม่ท้อแท้นะครับเรายังมีหวังเข้ารอบอยู่เชียร์กันต่อไปนะครับ โอเควันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับก่อนจากกันอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ พรุ่งนี้เจอกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ